สวัสดีครับก็ผมเป้ ภัคพลเจมพานิชนะครับ เป็นจิตรกรสถาปนิกครับก็วันนี้จะมา พูดถึงผลงานที่เขียนไป ชิ้นงานชุดหลังๆที่กำลังเพิ่งเขียนนะครับ งานชิ้นนี้เป็นภาพเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเป็นพุทธอนัตตา ชื่อภาพว่าพุทธอนัตตา อันนี้จะเป็นการพูดถึงสภาวะของไตรลักษณ์ของจักรวาลนะครับ จะเห็นว่าจะมีใบหน้าของ Lord Buddha หรือพระพุทธเจ้านะครับ ที่มีความเหลื่อมล้ำมีการบิดเบี้ยว อันนี้จะผมพยายามจะสื่อถึง มิติของความไม่มีตัวตนนะครับ เป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตานะครับ ความเลื่อนไหล พร้อมกับสภาวะของการ flow ของพลังงานทั้งหมดแล้วก็สเปกตรัมของแสงต่างๆครับ ก็ตัวเนี้ยก็จะเป็นเปลวรัศมีส่วนของจักระตาที่3แล้วก็ส่วนของจักระที่คออันนี้ก็จะเป็นมิติของเส้นเมริเดียนที่อยู่ในร่างกายของมนุษย์นะครับ ส่วนวงกลมเนี้ยก็จะเป็นฉัพพรรณรังสีนะครับ เป็นการตื่นรู้ขององค์คุรุต่างๆ ที่เวลา ท่าน enlighten หรือตรัสรู้เนี่ยก็จะเป็นมีเปลวรัศมีในโลกซ้อนทับของอีกตัว astral reality มิติพลังงานนะครับ ก็อันนี้จะเป็นความสนใจของผมที่สนใจเรื่องสภาวธรรมแล้วก็เรื่องของโลกพลังงาน การตระหนักรู้ในด้านในตัวเองแล้วผมก็นำมาแปลเป็นภาพเขียน ก็กลายเป็นภาพเขียนชิ้นนี้ครับ พุทธอนัตตาครับ ก็ขอบคุณครับ